ใครจะด่าใครจะว่าเราเองก็มีเมตตาต่อเขามีความเกื้อกูลต่อเขามาดับที่ตัวเราเองอย่าให้เกิดความคิดที่เป็นอกุศล ถ้าเราได้ยินได้ฟังจากคนอื่นตำหนิติเตียนเราคนอื่นมาด่าว่าเราที่เราเคยประพฤติผิดในกาม สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชม PURIFILM Channel ครับ กลับมาพบมาพูดคุยกันในข้อคิดข้อธรรมอีกเช่นเคย คลิปนี้ก็จะมาแบ่งปันมาพูดคุยกับคุณผู้ชม ในเรื่องที่หลายๆท่านเองผิดพลาดไปแล้วก็คือมีหลายๆท่านเองนะครับที่กระทำผิดศีลข้อที่3ซึ่งในศีลข้อที่3นี้นะครับก็มีเยอะมากหลายท่านด้วยกันก็อยากจะให้แบ่งปันอยากจะให้พูดคุยในเรื่องข้อคิดข้อธรรม เกี่ยวกับเรื่องของการผิดพลาดไปแล้วคือเรื่องของเรื่องนะครับหลายๆท่านเองก็อาจจะเป็นชู้หรือไปนอกใจสามีภรรยาของตัวเอง แต่ทีนี้วันเวลาผ่านไปก็กลับตัวกลับใจ แต่ชีวิตมันไม่ได้ง่ายอย่างที่เราเองกลับตัวกลับใจ ก็เจอกับความทุกข์ต่างๆก็เลยอยากจะให้มาแบ่งปันว่า เราควรจะวางจิตอย่างไร ควรจะใช้ชีวิตอย่างไรเมื่อเราเองผิดพลาดไปแล้วเราเองกระทำผิดศีลข้อที่3ไปแล้วคือนอกใจสามีนอกใจภรรยาไปแล้วหรืออาจจะไปแย่งสามีของคนอื่นแล้วหรือไปแย่งภรรยาของคนอื่นมาแล้วเราผิดพลาดไปแล้ว ซึ่งในเรื่องศีลข้อที่3นี้นะครับเราเองต้องทำความเข้าใจก่อนพระพุทธองค์ท่านตรัสในเรื่องศีลข้อที่3ว่ามันจะมีวิบากกรรมทั้งหนักและก็เบาซึ่งวิบากกรรมอย่างเบาก็คือจะเป็นเหตุปัจจัยทำให้เรานั้นได้ศัตรูคือก่อเวรด้วยศัตรูส่วนวิบากกรรมอย่างหนักก็จะเป็นไปเพื่อทุคติก็คือนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยหรืออบายทุคติวินิบาตนรกซึ่งเราเองยังไม่ตายในส่วนที่เป็นทุคตินี้ก็คือส่วนที่มันมีความทุกข์นั่นเองก็เปรียบเสมือนตกนรกทั้งเป็นก็ถ้าเราอยู่ในความทุกข์แบบนี้เมื่อกายนี้แตกดับไปก็เป็นเหตุปัจจัยถ้ายังไม่หลุดพ้นก็จะไปสู่อบายทุคติวินิบาตนรกแบบนั้นเพราะความเคยชินจากความผิดพลาดที่เรากระทำณปัจจุบัน ส่วนบางท่านเองก็อาจจะได้รับวิบากกรรมอย่างเบาก็คือก่อเวรด้วยศัตรูศัตรูในปัจจุบันก็อาจจะเป็นภรรยาเรานั่นแหละหรืออาจจะเป็นสามีอาจจะเป็นญาติพี่น้องของสามีของภรรยาหรืออาจจะเป็นญาติพี่น้องของคนที่เราไปแย่งสามีเขาไปแย่งภรรยาเขาอาจจะเป็นเพื่อนของเขาอย่างนี้เป็นต้นเขาก็มาเป็นศัตรูกับเราเพราะเราไปนอกใจสามีเราเราไปนอกใจภรรยาเราหรือเราไปแย่งคนรักของเขาเราไปแย่งสามีเขาไปแย่งภรรยาเขาอันนี้ก็เป็นเหตุปัจจัยทำให้มีศัตรูหรืออาจจะมีศัตรูรอบด้านเพราะว่าแต่ละคนอย่างเช่นสามีเราภรรยาเราเขาก็อาจจะมีเพื่อนหรืออาจจะมีญาติพี่น้องที่ทำมาหากินหรือทำธุรกิจเพราะฉะนั้นเราเองทำธุรกิจหรือทำงานเราเองก็อาจจะต้องติดต่อญาติพี่น้องของเขาหรือคนที่เขารู้จักฉะนั้นเมื่อเราเองนอกกายนอกใจสามีเราภรรยาเราคนที่รู้จักสามีเราภรรยาเราเขาก็ไม่พอใจ จากคนที่เคยทำธุรกิจกันเคยร่วมงานกันก็จะกลายเป็นศัตรูกันเขาก็อาจจะไม่ชอบเรานี่คือวิบากกรรมที่เราเองอาจจะมองไม่เห็นในปัจจุบันแต่มันก็จะมีส่วนเกี่ยวข้องทางใดทางหนึ่งเพราะฉะนั้นเราเองเมื่อกระทำผิดในศีลข้อที่3หรือประพฤติผิดในกามไปแล้วผลกระทบที่ตามมาก็อาจจะเรื่องการเงินการทองหรืออาจจะเรื่องชื่อเสียงหรือในเรื่องของการทำมาหากินในเรื่องของธุรกิจก็อาจจะมีผลกระทบด้วยเพราะคนที่เคยสนับสนุนเราเคยรู้จักเราเขาก็กลายมาเป็นศัตรูกับเราได้จากการที่เราประพฤตินอกใจ หรือจากการที่เราไปแย่งสามีแย่งภรรยาของคนอื่นซึ่งเหตุปัจจัยที่ทำให้เราเนี่ย นอกกายนอกใจภรรยาหรือนอกกายนอกใจสามีก็อาจจะไปเจอคนที่ถูกใจ หรืออาจจะเจอคนที่พูดด้วยแล้วก็เกิดความสุขเกิดความสบายใจหรือบางท่านเองก็อาจจะเกี่ยวเรื่องเงินเรื่องทองเกี่ยวกับรูปร่างหน้าตาเป็นสเปคหรือเป็นคนที่เราชอบเขาอาจจะหน้าตาดีเขาอาจจะเอาใจเก่งหรือเป็นคนที่ขี้เล่นหรืออาจจะเป็นเพราะความใกล้ชิดอยู่ใกล้กันอยู่ด้วยกันทำงานด้วยกันหรือทำธุรกิจร่วมกันหรือบางทีก็อาจจะอยู่บ้านใกล้กันเป็นเพื่อนบ้านอาจจะมีความสนิทสนมอาจจะชอบการใช้ชีวิตของเขาก็เป็นเหตุปัจจัยทำให้เกิดความคิดคิดชอบคนนี้คิดชอบคนนู้นคิดชอบสามีเขาคิดชอบภรรยาเขา ซึ่งเหตุปัจจัยมันก็คือกามนั่นเองคือตัณหาความอยาก อยากที่จะอยู่ใกล้ชิดเขาอยากที่จะพูดกับเขาอยากที่จะสนทนาหรืออยากที่จะได้เขามาครอบครองซึ่งเหตุปัจจัยที่นำพาให้เกิดความคิดเกิดการปรุงแต่งนี้ก็เกิดจากผัสสะคือการกระทบเราเองอาจจะเห็นคนนี้รูปร่างหน้าตาดีเป็นคนสวยเป็นคนหล่อพอเห็นด้วยตาใจก็ไปนึกคิดอยากรู้จักอยากจะขอเบอร์อยากจะขอไลน์ อยากจะพูดคุยด้วยเมื่อเกิดความคิดกรรมมันก็สำเร็จแล้วและพระพุทธองค์ยังตรัสอีกว่ามโนกรรมกรรมทางความคิดนี้มันหนักกว่ากายกรรมและวจีกรรมเพราะว่าการที่เราเองจะพูดออกมาเราจะต้องมีความคิดก่อนคือตาไปเห็นหรือหูได้ยินเสียงเขา เราเองก็จะคิดก่อนเราชอบเสียงเราเองเห็นหน้าตาเขาคิดว่าเขาสวยเขาหล่อเราเองก็เกิดความคิดอยากจะอยู่ใกล้อยากจะกอดเขายิ่งถ้าได้ยินเสียงเขาเขาพูดเพราะเอาอกเอาใจเก่งเราเองก็ไปหลงยึดไปมีตัณหาความอยากไปมีความเพลินเพลินอยู่กับรูปร่างหน้าตาของเขาเพลินอยู่กับน้ำเสียงของเขาก็เกิดการคิดปรุงแต่งไปเรื่อยแล้วก็เกิดพูดออกมาทางวาจาไปสนทนาด้วยไปพูดคุยไปขอเบอร์ขอไลน์แล้วก็ไปสื่อสารกันทุกๆวันกรรมมันก็พอกพูนไปเรื่อยๆวิบากกรรมกายกับใจนี้ก็เปลี่ยนไป จากการที่มีความมั่นคงในรักรักสามีรักภรรยาตอนนี้ก็เริ่มแบ่งปันใจให้กับผู้อื่นให้กับสามีของเขาให้กับภรรยาของเขาตัวเราเองกายกับใจก็เริ่มทุกข์ร้อน เริ่มอยู่ไม่นิ่งก็จะเริ่มไปทำทางวาจาอย่างเช่นอาจจะไปพูดอกุศลไปโกหกภรรยาหรืออาจจะพูดโกหกสามีของตัวเองแล้วก็อาจจะมีคำหยาบเกิดอารมณ์โมโหด้วยการพูดกระทบกระเทียบพูดคำแรงๆที่ทำให้สามีหรือภรรยาเสียอกเสียใจหรือยิ่งถ้ามีความโลภมากมีความคิดที่อยากจะนอกกายนอกใจภรรยาหรือมีความคิดที่อยากจะได้ของคนอื่นอยากได้สามีเขาอยากได้ภรรยาเขามันก็จะเป็นเหตุปัจจัยทำให้เราเองนั้นไปทำอกุศลมากขึ้นเพราะว่ามันมีรากเหง้าของอกุศลแล้วคือราคะโทสะและโมหะคือความโลภความโกรธความหลงมันมีมากเพราะฉะนั้นเมื่อมีความโลภความโกรธความหลงมากก็จะเป็นเหตุปัจจัยทำให้เราเนี่ยไปทำผิดศีลมากเช่นกันหรือบางท่านเองเมื่อคิดที่จะนอกใจสามีนอกใจภรรยา ก็หาเรื่องที่จะทะเลาะตบตีกันทำร้ายกัน ก็เป็นการกระทำบาปเป็นการกระทำไม่ดีทางกายตัวเราเองเมื่อกระทำไปแล้วก็เกิดความทุกข์ทั้งทางกายทางใจ ส่วนผู้ที่เป็นภรรยาหรือสามีของเราเขาก็ทุกข์กายทุกข์ใจเช่นเดียวกัน หรือแม้แต่คนที่เราเองไปแย่งเขามา คนที่ถูกแย่งเขาก็ทุกข์กายทุกข์ใจเช่นเดียวกัน แต่ในสภาวะนั้นเราเองมีความโลภเราปรารถนาที่อยากจะเอาของคนอื่น หรือปรารถนาที่อยากจะนอกกายนอกใจภรรยาหรือนอกกายนอกใจสามี ในช่วงจังหวะที่หลงเราเองจะไม่ได้สนใจในเรื่องของความทุกข์ที่จะเกิดขึ้น เราจะสนใจในเรื่องของความสุขที่เราเองปรารถนา ซึ่งในขณะนั้นเราเองไม่ได้มองเห็นความทุกข์ มองเห็นแต่ความสุข ซึ่งความสุขนั้นมันน้อยนิด แต่เราเองก็คิดว่าเป็นความสุขที่ยิ่งใหญ่ โดยที่ไม่รู้ว่าความทุกข์หลังจากนี้มันจะเกิดขึ้นอย่างมากมายมหาศาล เพราะฉะนั้นหลายๆท่านเองเมื่อประพฤติผิดในกามไปแล้ว วิบากกรรมที่ตามมาก็คือกายกับใจก็จะเปลี่ยนไป ไปในทางที่ทำให้คิดมาก เกิดความทุกข์มากขึ้น และบางท่านเองเมื่อเกิดความทุกข์แล้ว ผลจากความทุกข์นั้นก็ไปแสวงหาสิ่งภายนอก ก็คือพยายามที่จะหาสิ่งอื่นเพื่อมาดับความทุกข์ที่เป็นอยู่ อาจจะออกไปเที่ยวกับเพื่อน หรือไปเที่ยวตามผับตามบาร์เพื่อให้คลายความทุกข์นี้ เพราะว่าความทุกข์นี้เกิดจากการที่ไปหลอกลวงสามี หลอกลวงภรรยา หรืออาจจะไปแย่งสามีแย่งภรรยาของคนอื่น และเมื่อต้องการที่จะเสพความสุขจากการประพฤติผิดในกาม แต่ว่าในช่วงนั้นคนที่เราเองคบหา หรือคนที่เราเองไปแย่งเขามา เขาก็อาจจะไม่ได้เต็มที่กับเรา หรือเขาอาจจะเบื่อเราแล้ว เราเองเมื่อไม่ได้เสพตรงนี้ มันก็จะเกิดการคิดมากเกิดความทุกข์ บางท่านเองถ้าไม่ออกไปเที่ยวไหนก็หลงไหลอยู่ภายใน ก็คือคิดมากอยู่คนเดียว เป็นทุกข์อยู่คนเดียว บอกใครก็ไม่ได้ เล่าให้ใครฟังก็ไม่ได้ เดี๋ยวเขาจะว่าเอา หรือบางท่านเองก็อาจจะไปภายนอก ไปเที่ยวไปกิน เพื่อดับความทุกข์ตรงนี้ ส่วนบางท่านเองเมื่อผิดพลาดไปแล้วก็อยากกลับตัวกลับใจ แต่สุดท้ายก็เลิกรากับสามี เลิกรากับภรรยาไป เพราะการผิดพลาดจากการประพฤติผิดในกามไม่สามารถที่จะย้อนกลับไปเป็นครอบครัว หรือคบหากันได้อย่างสนิทใจ ฉะนั้นหลายๆท่านเองเมื่อกลับตัวกลับใจจากความผิดพลาดที่เป็นอยู่ ก็เลยยิ่งมีความทุกข์มากขึ้น เพราะว่าหลายๆท่านเองที่รู้จักเขาก็ไม่คบหา หรือเขาเองก็อาจจะเอื่อมระอากับนิสัยของเราทำให้เราเนี่ยใช้ชีวิตแบบอยู่ตัวคนเดียว ซึ่งหลายๆท่านเองเมื่อกลับตัวกลับใจจากการประพฤติผิดในกามแล้ว มันไปไม่ถูก มันเดินทางไม่ถูก ก็เลยมีความทุกข์หนักกว่าเดิมอีก พระพุทธองค์ท่านตรัสในเรื่องนี้นะครับว่าถ้าเราเองเห็นโทษโดยความเป็นโทษ เราก็กลับคืนทำธรรม ถึงแม้ว่าไม่มีใครอภัยให้เรา เราเองก็กลับมาสำรวมที่ตัวเราเองนี่แหละ ใครจะด่าจะว่าเราปัญหาของเขา ขอให้เราเห็นโทษว่าไอ้สิ่งที่เราทำเนี่ยมันไม่ดีจริงๆเรานอกใจสามีเรานอกใจภรรยาเราไปแย่งคนรักของคนอื่นทำให้คนอื่นเป็นทุกข์เราไปแย่งภรรยาของคนอื่นทำให้ครอบครัวของเขาเป็นทุกข์เราเห็นโทษตรงนี้เราก็กลับมาสำรวมระวัง แล้วเราเองก็อย่าทำแบบนั้นอีกอย่าไปแย่งคนรักของใคร อย่าไปแย่งสามีแย่งภรรยาของคนอื่นอย่าไปนอกกายนอกใจภรรยาของตัวเองกลับมาสำรวมที่ตัวเราอยู่ในศีลในธรรมเริ่มต้นชีวิตใหม่รักตัวเองด้วยการสำรวมกายสำรวมวาจาสำรวมใจไม่ทำผิดศีลอีกส่วนคนอื่นจะด่าจะว่าเราก็ช่างเขา ถึงแม้ว่าเขาจะตำหนิติเตียนจะด่าว่าเราเราเองก็อย่าไปบริโภคร่วมคืออย่าไปตอบโต้เขาอย่าไปด่าไปว่าเขาเรากลับมาสำรวมที่ตัวเราเรายอมรับว่าเราผิดเรากลับมาสำรวมมายอมรับในสิ่งที่เราเคยผิดพลาดแล้วก็เดินทางใหม่ไปในทางที่ถูกต้องถูกธรรมใครจะด่าใครจะว่าเราเองก็มีเมตตาต่อเขามีความเกื้อกูลต่อเขามาดับที่ตัวเราเองอย่าให้เกิดความคิดที่เป็นอกุศล ถ้าเราได้ยินได้ฟังจากคนอื่นตำหนิติเตียนเราคนอื่นมาด่าว่าเราที่เราเคยประพฤติผิดในกามถ้าเราเกิดความคิดที่เป็นอกุศลก็ให้นึกถึงไฟที่ไหม้เสื้อผ้าหรือไหม้เส้นผมเราเองจะต้องใช้ความเพียรหรือใช้ความพยายามที่จะดับไฟที่ไหม้เสื้อผ้าหรือไหม้เส้นผมฉันใดก็ฉะนั้นถ้าเราเกิดความคิดอกุศลจากคนอื่นด่าว่าเราที่เราเคยผิดพลาดก็ช่างเขาเราละความเพลินในอารมณ์นั้นกลับมาอยู่กับปัจจุบันมีสติสัมปชัญญะอยู่กับการเดินยืนนั่งนอนของเราก็ให้มีความรู้ตัวเราทำงานก็ให้มีความรู้ตัว แล้วทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นเองเขาจะด่าจะว่าก็เรื่องของเขาไปเรามีหน้าที่กลับตัวกลับใจสำรวมระวังทั้งทางกายทางวาจาและทางใจถ้าเราสำรวมได้ก็จะเป็นอินทรีย์สังวรหรือเป็นการสำรวมอินทรีย์จะทำให้เรามีสติสัมปชัญญะและเป็นการรักตัวเองอย่างถูกต้องและเป็นการรักผู้อื่นด้วยถึงแม้ว่าเราเองเคยผิดพลาด เราเองก็กลับตัวกลับใจได้ ก็เป็นกำลังใจให้กับหลายๆท่านเองที่ผิดพลาดในชีวิตไปแล้วไม่เป็นไรเห็นโทษโดยความเป็นโทษก็ทำคืนตามธรรมสำรวมระวังต่อไปนี่แหละคือความเจริญของคุณผู้ชมเองที่เคยผิดพลาดครับกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มาสมัครสมาชิกแบบรายเดือนและมาสนับสนุนทุกช่องทางก็ให้ทุกท่านได้บุญได้กุศลทุกคลิปที่ได้จัดทำครับ